สถานที่ที่แบบใกล้ๆกรุงเทพนะก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบเป็นป่าแบบใช้คำว่าดงดิบเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ยืนอยู่ที่บางกระเจ้านะซึ่งอยากจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นปอดของกรุงเทพก็ว่าได้นะทุกคนก็มีแบบ ธรรมชาติที่ยังเขียวงามแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่แบบผู้คนอาศัยอยู่ไม่ค่อยหนาแน่นสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเช่นกันที่มาบางกระเจ้านะครับซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นกระเพาะเหมือนกระเพาะหมูอะทุกคนนะครับสำหรับคนไหนที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีบางนานะครับแล้วก็ไปที่ทางออกที่2นะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็บอกเขาว่าไปวัดบางนานอกนะครับซึ่งวัดบางนานอกเนี่ยก็จะมี ท่าเรือนะครับแล้วก็จะข้ามมาฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งบางกระเจ้าก็คือท่าเรือวัดบางน้ำผึ้งนั่นเองก็คือตรงนี้ทุกคน แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราข้ามมาปุ๊บเราก็จะหาร้านแบบเช่าจักรยานนะจะมีจักรยานไฟฟ้าด้วยจักรยานแบบธรรมดาก็มีนะครับซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่าจักรยานแล้วนะซึ่งเช่าจักรยานก็ประมาณคันละ50 บาทนะ50 บาท50 บาทว่าจันมาใช้อีก
ว่า
<laughs> ก็เป็นร้านของรักคุ้งบางกระเจ้านะทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบแผนที่ให้แบบนี้นะ ไป จะเป็นยังไงลุยกันนะครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่แบบมาที่นี่นะครับหลายๆท่านเห็น FC ก็แบบเคยคอมเมนต์บอกนะว่าเฮ้ยชาตรีลองไปเที่ยวดูนะครับที่นี่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากนะมันมีเขื่อนด้วยมีแบบจุดเช็คอินด้วยนะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมยังไม่เคยมาจริงๆทุกคนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะไป let's go นี่ก็เป็นจักรยาน ญี่ปุ่นนะ <laughs> จักรยาน
สวัสดีครับผม
ไป
วันนี้เราก็อยู่ที่บางกระเจ้านะครับ
ไป คือทุกคนมันแบบร่มรื่นมากอะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงแบบจุดที่เป็นแบบ ไฮไลท์นะมันจะมีจุดที่แบบ เช็คอินถ่ายรูปกันอะ ก็ประมาณนั้นนะ จะปั่นไปเรื่อยๆ <coughs> ขับมือเดียวแล้วทุกคน <laughs> ดูเส้นทาง คือแบบถ้าแบบใครแบบปั่นจักรยานไม่แข็งหรือว่าแบบอะไรยังไงเนี่ยคือตกนะเพราะว่าความกว้างของเส้นทางปั่นไปเนี่ยประมาณสัก1 เมตรอะทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกั้นด้วยนะ นี่ ดีนะทุกคนเหมือนเอาจริงๆความรู้สึกตอนนี้เหมือนผมแบบอยู่ต่างจังหวัดเลยอะเหมือนออกต่างจังหวัดอะ แต่จริงๆอยู่ติดกับกรุงเทพเราเองนะครับ ว้าย ผมต้องโค้งแบบขับแบบมือเดียวอะ โอ้ ดู ป่าไผ่หน่อไม้ไผ่จริงๆเลยอะ ผมนึกถึงอะไรเลยมาทุกคนเหมือนตอนที่ผมแบบ ปั่นจักรยานออกไร่ออกนาผมอะ <laughs> โอ้ อุ้ย เหมือนไม่ได้เหมือนแหละป่าเลยแหละทุกคน คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ ในบางกระเจ้านะ
มีในป่าแต่ยังมีถนน
เออป่าแต่ก็จะมีถนนอะ แล้วก็ชาวต่างชาติแบบเขาก็มาแบบเรื่อยๆนะ นี่ไง จุดไฮไลท์ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บนึง ดู บรรยากาศ คือไม่มีเสียงรถเลยจบ นะครับและที่สำคัญก็จะมีจุดนี้ด้วยนะเป็นจุดที่ จุดฮิตอ่ะเป็นหอชมนกทุกคน นะครับหรือว่าเป็นจุดถ่ายรูปอ่ะนะครับก็ต้องขึ้นไปความสูงประมาณสัก3ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูว่าด้านบนเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ มันต้องแบบ ขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนว่าจะเป็นยังไงนะ โหมีนกด้วยนะทุกคน และนี่นะครับทุกคนผมก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนบริเวณหอนะ จะเรียกว่าหอชมนกก็ได้เราจะมองเห็นแต่ ต้นไม้นะเราจะมองเห็นวิวอย่างอื่นไม่เห็นอ่ะ ก็คือเป็นจุดที่แบบดูนกมากินแบบพวก ผลไม้ป่าอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอิน แบบจุดไฮไลท์ เขามานั่งมานอนแล้วก็ถ่ายรูปกันไปเนี่ย โอ้ไม่คิดเลยนะว่า กรุงเทพมหานครจะมีเอ้ย ใกล้กรุงเทพมหานครจะมีแบบนี้นะ ไป พาทุกคนไปปั่นจักรยานต่อ คือเข้ามาที่นี่อ่ะ เหมือนแบบได้ปั่นตามป่าจริงๆอ่ะ ป่าเลยแหละ ฮะ
นกกระยาง
เออมีนกด้วย ว้าว เป็นการปั่นจักรยานที่ สุดยอด
อากาศดีเนาะ
อากาศดีมาก
แล้วก็ฝนจะตกด้วย
<laughs> ดูมีป่าต้นจากด้วยนะ นั่น
คือมันน่าจะเป็นแบบสงวนนะเนาะ แบบเขาไม่ให้ตัดให้อะไรนะ
น่าจะใช่นะ
เพราะถ้าเขตชุมชนมันก็อยู่อีกแบบหนึ่ง มันคือแผนที่
มันเป็นทางเดินได้ด้วยนะเราจะปั่นจักรยานได้
ในป่ามันไม่ทำอย่างนั้นเลยนะ
อ่ะ ขนาดในป่าทำให้จักรยานปั่นอะ ยังทำดูดีขนาดนี้เลยอะ โอ้นี่ป่าเกิน <laughs> มา
ป่าก็เป็นอุโมงค์เลยนะ
จริงๆในกล้องมันสว่างนะทุกคนแต่ไออันจริงเนี่ยมันมืด
มันเป็นอุโมงค์เลย
เห็นอุโมงค์ต้นไม้อะ parking คุณอยู่ที่นี่นะอันนี้ก็เป็นทางเดินเดินไปตามเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามป่าต้นจากนะทุกคนแบบนี้เลย อุ้ยจันศูนย์ดูเหมือนป่าอเมซอนเลยอะเนี่ยซ้ายมืออะ <laughs> ไม่เคยหรอกดูในสารคดีอะ โผดโผล่นะไปทางไหนก็ได้ฝนกะ โอ้
เสียดายเนาะบอกเลยว่ามุมนี้เป็นมุมที่แบบคนมาชมวิวหลายที่สุดเลย
แมน คือคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะแบบไม่ได้แบบพูดอะไรมากมายนะทุกคนซึ่งอยากจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย คือ เป็นธรรมชาติมากแบบ คือไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงรถเนาะ
ไม่มี เดี๋ยวต้องมาหาแก้ตัวใหม่แล้วล่ะเพราะว่าฝนมันจะตกเดี๋ยว
ไม่ใช่จะตกอะตกแล้วลงไม่แล้วตอนเนี้ย
คราวหน้าเดี๋ยว
เดี๋ยวจานดูแมปดูดิว่ามันออกตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> ไม่มีทางออกขวาไปอีก
<laughs> หนักหนักใช่ไหมล่ะคันนั้นอ่ะ
ยางแก้ยาง
โอ้ ซ้ายหรือขวา
นี่แหละ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ มันน่าจะชนกับอะไรกัน
และนี่นะทุกคนก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาบางกระเจ้านะเอาจริงๆผมเองก็แบบอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะบรรยากาศดีมากทุกคนดูสังเกตนะต้นไม้แบบ ร่มรื่น สบายๆเย็นมาก อีกทั้งเนี่ยท้องฟ้าก็แบบครึ้มๆด้วยนะ บรรยากาศเย็นสบาย <laughs> ปล่อยมือไม่ได้เลยอะ จักรยานนี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะเดินทางมาที่นี่นะครับผมแนะนำให้มาแบบรถไฟฟ้า BTS ดีกว่านะครับมาลงที่สถานีบางนานะครับแล้วก็นั่งวินนะครับหรือว่าออกที่ทางออกที่2นะครับหรือยังไงก็ได้อะขอแค่ถึงรถไฟฟ้า BTS อะแล้วก็ไปเดินไปหาวินเลยบอกว่าไปวัดบางนานอกแล้วก็จะมีตรงท่าเรือตรงนั้นข้ามมายังวัดบางน้ำผึ้งนะ วันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปหลายๆจุดนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าผมเนี่ยจะเน้นที่แบบ อยากจะมาเห็นที่นี่อ่ะ อยากจะมาเห็นแบบตรงป่าจริงๆที่เขาแบบมาปั่นจักรยานกันนะ จริงๆมันก็มีแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะหลายอย่างนะแต่ว่าฝนก็จะตก โอ้ คือแบบ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ดูทุกคนสังเกตนะบรรยากาศ คือ มันเย็นมาก
ทางออกมันต้องออกไปทางไหน
หรือว่าเราจะปั่นไปเหมือนร้านโกโคนัทอะแล้วก็ปั่นออกทางนู้นอะ
ได้หมดแต่ตอนนี้ปั่นไงนี่สวยแล้วเนี่ย
ว่าไป เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน
มันปั่นไม่ได้มันต้องเดิน
ใช่ไหม
เออ
ใช่ต้องเดิน
ลองไป
นี่จานเลี้ยวซ้ายเนี่ยเห็นไหมมันมีร้านน้ำร้านอะไรเนี่ยนะ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับพาทุกคนมาเที่ยวบางกระเจ้านะครับอยากจะให้ทุกคนเห็นว่า
เปลี่ยน feel เนาะ
สถานที่ที่แบบใกล้ๆกรุงเทพนะก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบเป็นป่าแบบใช้คำว่าดงดิบเลยอ่ะ นะครับค่อนข้างจะไปก่อน
เปลี่ยน feel
คนแบบมาปั่นจักรยานแบบพาลูกเด็กเล็กแดงนะวันนี้ก็แบบ ไม่ใช่แบบมีชาวต่างชาติด้วยนะ โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย